วันนี้เล็กทำผัดกะเพราเครื่องในไก่นะคะ แต่ใส่ใบโหระพาแทนกะเพรา เพราะลูกบอกว่าอร่อยหอมดี เทเครื่องในไก่ลงไปเลยจ้า แล้วก็ผัดทุกอย่างให้มันสุกนะคะ ต่อมาก็ปรุงรสจ้า ใส่ผงชูรสลงไป ใส่น้ำตาล หวานนิดหน่อย แล้วก็จะใส่ซอสหอยค่ะ ปรุงรสเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่ลงไป ต่อไปก็ใส่โหระพาลงไปเลย เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดขโมงโฉงเฉง เสร็จแล้วจ้า ปิดไฟได้ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ ผัดโหระพาเครื่องในไก่ ใส่แทนใบกะเพรานะคะ เรียบร้อย